พี่สมชายนะครับ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเคยบอกว่า มียายคนหนึ่งไม่อยากให้ลูกชายลำบาก อยู่ทำไมอยู่กับข่า มีแต่อดตาย อยู่กับพวกข่าแล้วทุกข์ยากปากหมอง อดอยากปากหมอง ก็เลยเอากลับ พอเอากลับไปพ่อใหญ่ก็คิดว่าจะแบ่งทรัพย์มรดกให้ลูก ที่นาสิบหกไร่แบ่งให้ลูกแค่หนึ่งไร่นอกนั้นเอาให้ลูกสาวหลายึดเอาหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นเป้า มันเกิดกลายเป็นต้นเหตุไง ต้นเหตุว่าต้องให้เขามาเบียดเบียน เพราะว่าที่ที่น้อยไง ที่น้อยไม่พออันจะกิน ไม่มีอันจะกินก็เลย ต้องมาเบียดบังพี่สมชาย ที่ตัวเองตั้งเยอะแต่ขี้เกียจไป อ้างเลยว่ากลัวคนป่า กลัวคอมมิวนิสต์ ที่ทำเลทองตั้งเกือบสามสิบ สามสิบไร่ มีน้ำไหลผ่าน โอ้โห ทำเลทองเลย ขายกินดับมุดหมด แล้วมาเบียดบังอยากได้ของสมชาย แล้วมาเอาที่ตันทางเข้าเลยทีนี้น่ะ เขาให้ทำกินไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ ก็เบียดบังพี่สมชายอยู่เรื่อย นั่นคือคนบาปไง พี่สมชายเขามีบุญ แล้วคุณหนึ่งเป็นใครเป็นถึงครูชำนาญการพิเศษแล้วเรียนทุน เรียนทุนหลวงมา โอ้ระดับมันสมองแล้วเท่าไหร่ แล้วทีนี้อยู่ๆก็มาทำธุรกิจแล้วกัน แล้วก็ร่วม อ่า ก็พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหลังมือเป็นหน้ามือนะ จากด้านหนึ่งเป็นด้านหนึ่ง จากไม่มีอะไร แต่เนื่องจากว่าเขาขยันแล้วเขามีบุญในการสร้างเจดีย์ สร้างวัดสร้างวาแล้วเขาเขาอาจจะมีอารมณ์โมโหง่าย แต่ว่าครูหนึ่งมาในพุทธคุณก็เลยควบคุมเขาอยู่ก็คือ อ่า สอนให้เขารู้จัก รู้จักสงบสติอารมณ์ แล้วก็ใช้เหตุและผล แล้วก็คือเราไม่ได้สนใจใคร ก็คือทำธุรกิจอย่างเดียว เอาเงินโกยเงิน แล้วขายรถขายเรือ เราไม่ได้หวังให้ขายให้ใครคนแถวนี้ ขายให้ทาง เฟซบุ๊ก นะ เพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้สนใจกับไทยบ้านนะ ทำทำทำ แต่พอ พออยู่ๆเขาตายไทยบ้าน แล้วก็รู้สึกว่าคนอื่นๆมันมีความรู้สึกว่ามาเสือกเกินไป เสือกจนทำให้ อ่า ธุรกิจมันจะเจ๊ง ทั้งที่แต่ว่ามันเจ๊งไม่ได้ เพราะว่าสาขาที่รองรับน่ะมันเยอะ แล้วสาขาที่ส่วนมากแล้วเนี่ยครูหนึ่งไปทำอะไรก็คือกับพี่สมชายหารายได้สร้างรายได้ให้คนที่เขาไม่มี ก็เลยต้องขยายสาขาให้เขาดูแลขายกินเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูแลด้วยกัน ก็เราไม่ถือว่าเป็นลูกน้อง เราถือว่าเป็น เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจด้วยกัน ในเต็นท์รถก็เหมือนกัน แต่เมื่อนี้เขาเข้าใจว่าถ้าพี่สมชายตายเขาก็อยากได้อะไรก็มาเอามาเอามาเอาเขาก็ก็เลยบอกว่าเสียใจ แผ่นดินตรงนั้นมันมันมีความรู้สึกว่ามันร้อนมันร้อนมันมันเกิดอาเพศเพราะว่าคนที่มาอยู่ตรงนั้นสิงสถิตอยู่ตรงนั้น ก็คือ ถ้ามีจิตบริสุทธิ์ถ้ารู้จักมีอ่ารู้จักบุญคุณรู้จัก กาลเทศะ รู้จักพอไม่มีโลภะบังตาก็จะอยู่ดีกินดีดูแลพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าไม่ว่าจะทำบุญกี่วัดกี่วัดพระเกจิชื่อดังไม่เท่ากับสร้างอานิสงส์กับแม่ เอ่อถ้าไม่ใช่จ่อยถึงเขาต้องมาเจอกับครูหนึ่งเพราะว่าเขาดูแลแม่อย่างดีเลยโดยไม่ได้ เอ่อก็คือไม่มีคำว่า อ่าเวลาถ่ายเวลาอะไรก็คือไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกสะอิดสะเอียนไม่คือไม่ได้รังเกียจ ก็ทำปกติแต่อีกคนคนหนึ่งเขารังเกียจเขาสารพัดแล้วก็คืออ่ะขนาดพ่อตัวเองตายยังว่าเผาเอารถพ่อสู่ แล้วอยู่ๆมาณตอนนี้น่ะอยากได้อะไร ก็คุณหนึ่งก็บอกแล้วไงว่ากรรม ไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนเราแค่จุดธูปอาสาธุเด้อถ้าหาว่าเขาเป็นคนดี ก็ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกับพวกผมได้กับคุณหนึ่งได้กับพี่สมชายได้ว่าพี่สมชายอโหสิแล้วเมื่อวันบวชเพราะว่าคุณหนึ่งเป็นคนบอกเอง แต่มานะมาณวันนี้พวกคุณไม่ได้มีจิตบริสุทธิ์เลยในเมื่อไม่มีจิตบริสุทธิ์แค่คุณหนึ่งจุดธูปสาธุเด้อเก้าดอกเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ถ้าหากว่าเขาผู้นี้ เขาไม่ได้มีบุญแล้วก็ไม่ได้มีเขาเอ่อไม่ได้มีอานิสงส์แล้วก็ไม่ได้มีความดีพอขอให้มีอันเป็นไปจุดปุ๊บเป็นไง กระโดดลงจากรถกระสอบทับขาหัวจะฟาดพื้นจะตาย เอ่อแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวหลายๆครั้งที่ครูหนึ่งลองเสี่ยงทายดูว่าอยากรู้ว่าเป็นคนดีจริงไหมท้าทายกันขนาดนั้นนะครูหนึ่งครูหนึ่งไม่ใช่จอมขมังเวทและครูหนึ่งไม่ได้มีฤทธิเดชอะไร นะ ก็แล้วแต่จะคิดแล้วแต่มุมมองแต่ว่าครูหนึ่งจุดธูปอ่ะจุดแต่ละครั้งนะมันมีอันเป็นไปตลอดจุดอ่ะเดินไม่ได้นะแปลกไหม หรือว่าครูหนึ่งเป็นปอบเพราะว่านุ่งขาวห่มขาวจุดธูปจุดเทียนอะไรตื่นมาจุดตรงนั้นตรงนี้เออ เอาพูดแบบนี้มันก็ขัดแย้งกันสิจะว่าคุณหนึ่งเป็นปอบแต่ว่าคุณหนึ่งมีนะมาพัทธะนี่กดกระหม่อมแล้วสวดอิติปิโสนี่สามารถไล่ปอบได้แต่คุณหนึ่งไม่เห็นกับตาหรอกว่ามันไล่หรือไม่แต่เขาหายน่ะก็แค่สวดมนต์นะแล้วครูคุณหนึ่งไม่ได้มีครูบาอาจารย์ไม่ได้เรียนรู้ก็แค่สวดมนต์อิติปิโสแล้วก็ไปสักตัวนี้มานะมะพัทธะภาษาอักขระนี่ อืมแล้วว่าคุณหนึ่งเป็นปอบแล้วถ้าถ้าคนจุดธูปจุดเทียนนุ่งขาวห่มขาวเป็นปอบก็แสดงว่าที่วัดวัดทุกที่ที่เขาจุดธูปจุดเทียนแล้วก็เป็นปอบกันทั้งวัดสิ เออระดับมันสมองของคนที่คิดของคนที่พูดเนาะหากินกับวัด ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรโอ้ครูหนึ่ง อ่าอ่ะอ่ะยังไงล่ะก็คือเวทนาสังเวชยิ่งนักนะ ก็คือให้อภัยเป็นทานก็ไม่ได้พวกนี้ให้โอกาส สี่ห้า ครั้งแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็คือ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะเชื่อว่าคนดีนะคนดีคิดดีทำดีเนี่ยเออก็คือความจริง ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง เพราะกรรมยุติธรรมเสมอ นะผู้หนึ่งก็อยากไปศรีสมพรมันก็อยากไปถามยายคนนั้นว่าคิดยังไงแล้วทำไมไม่แบ่งที่ตัวนั้นให้ให้ลูกทำไมให้ไม่มีปัญหาแบบนั้นนะ ศรีสมพร เดี๋ยวจะไปอีกรอบนะไปหลายๆครั้งนะไปหาเพื่อนมีเพื่อนอยู่ที่นั่นตั้งเยอะมีอะไรเล่าเรื่องราวอีกเยอะเขียนบทประพันธ์หนังยังไม่จบไงยังไม่เสร็จยังมาหาที่ลงไม่ได้ นะ ถ้าสร้างหนังครับดังกว่านาคีครับดังดังมากด้วย แรงอธิษฐานด้วยคำทำนาย ดวงชะตาตามสำนักสงฆ์ต่างๆโลภะบังตาอิจฉาริษยาโอ้ความรักใคร่โอ้โห มันครับหนังเรื่องนี้มันนะถ้าสร้างนะแบบ คิดแล้ว อยากดูหนังเรื่องนี้จังเลยตอนจบ